สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูพี่เปิ้ลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไร นักเรียนรอติดตามกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปดูคลิปวิดีโอ คุณครูก็ขอฝากนักเรียนและผู้ปกครอง ดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ ออกไปไหนอย่าลืมสวมแมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไร มาติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะนักเรียนในคาบที่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชแล้วใช่ไหมคะ เราลองมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปัจจัยที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชได้แก่ 1. แสง จะช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำจะช่วยละลายธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะคะทำให้รากดูดและลำเลียงสารอาหารเหล่านั้นไปยังส่วนต่างๆของพืชค่ะ ต่อไป อากาศ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าพืชในเวลากลางวันหายใจเข้าเอาอะไรเข้าไปคะ จะเอาถ้าในเวลากลางคืน พืชจะใช้แก๊สออกซิเจนสำหรับการหายใจใช่ไหมคะ ต่อไปปัจจัยที่ 4 ปัจจัยสุดท้ายก็คือธาตุอาหาร นี่ก็คือธาตุอาหารสำคัญของพืชนะคะ ในคาบนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาศึกษาเกี่ยวกับส่วนประกอบของพืชดอกกันนะคะ พืชดอกเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ จะออกดอกและอาศัยดอกในการสืบพันธุ์ทำให้เกิดเป็นพืชต้นใหม่ได้ ดอกของพืชแต่ละชนิดจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไป ซึ่งดอกของพืชจะประกอบไปด้วย 4 ส่วนสำคัญ ได้แก่อะไรบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยค่ะ ดอกของพืชนะคะ แต่ละชนิดจะมีลักษณะเด่นแตกต่างกันออกไป เช่น มีสีสวยงาม เช่น ดอกบางชนิดมีสีแดง ดอกบางชนิดมีสีเหลือง ต่อไปมีกลิ่นหอม เช่น ดอกกุหลาบ ดอกมะลิจะมีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ บางชนิดจะมีขนาดใหญ่ บางชนิดจะมีขนาดเล็ก ซึ่งดอกของพืชนะคะ ส่วนใหญ่จะมีอะไรคะลูก จะมีน้ำหวาน เรียนทราบไหมคะว่าน้ำหวานของพืชไว้ทำอะไร หวานของพืชนะคะ จะช่วยดึงดูดแมลงต่างๆ ให้เข้ามาดอม ดม ดอกและช่วยในการผสมเกสรให้พืชนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบต่างๆของพืชนะคะ เมื่อข้างต้นคุณครูก็ได้บอกไปแล้วว่ามีทั้งหมดอยู่ 4 ส่วนนะคะ มีส่วนอะไรบ้างเรามาเรียนรู้กันได้เลยค่ะ 1 นะคะ เกสรเพศเมีย เกสรเพศเมียจะเป็นส่วนที่อยู่ในสุดนะคะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ซึ่งในเกสรเพศเมียจะประกอบไปด้วย ยอดเกสรเพศเมียรังไข่ โอวุลแล้วก็เซลล์ไข่ค่ะ ต่อไปส่วนที่ 2 ก็คือ เกสรเพศผู้นะคะ จะเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอก มักมีอยู่หลายอันนะคะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ ซึ่งเกสรเพศผู้นะคะ จะประกอบไปด้วยละอองเรณู อับเรณู และก้านชูอับเรณูค่ะ ส่วนประกอบที่ 3 นะคะก็คือกลีบดอก กลีบดอกจะเป็นส่วนที่มีสีสันสวยงามนะคะ มีกลิ่นหอม ซึ่งข้างต้นคุณครูก็ได้บอกไปแล้วว่า กลิ่นหอมของดอกนี้ทำยังไงคะลูก ช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรใช่ไหมคะ กลีบดอกนะคะจะทำหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรนั้นยังอ่อนๆอยู่นะคะ ต่อไปส่วนประกอบสุดท้ายก็คือกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงจะเป็นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดนะคะ จะมีสีเขียวนะคะทำหน้าที่ห่อหุ้มดอก ในขณะที่ดอกนั้นยังตูมอยู่ เพื่ออะไรคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงค่ะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของพืชดอกกันไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะให้นักเรียนมารู้จักกับส่วนประกอบของพืชดอกเป็น3มิตินะคะ จะเป็นยังไงเรามาติดตามกันได้เลยค่ะ
ค่ะนักเรียนจะเป็นตัวอย่างของดอกทิวลิปนะคะส่วนตรงนี้นะคะ เราเรียกว่า ก้านนะคะ ก้านของดอก ตรงนี้เขาเรียกว่า กลีบดอกนะคะ เห็นไหมคะกลีบดอกจะมีสีสันที่สวยงาม ดอกทิวลิปดอกนี้สีแดง กลีบดอกก็เลยเป็นสีแดงนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเกสรเพศผู้ค่ะ เกสรเพศผู้จะมีลักษณะดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นก้านชูอับละอองเรณูนะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็คืออับเรณูค่ะ นี่ก็คือลักษณะของอับเรณูนะคะ ในเกสรเพศผู้ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือเมล็ดเกสรค่ะ ส่วนประกอบต่อไปนะคะก็คือเกสรเพศเมียนั่นเองค่ะ นี่ก็คือลักษณะของเกสรเพศเมียค่ะ ในเกสรเพศเมียจะมีอะไรบ้าง ติดตามกันได้เลยค่ะ 1 ก็คือรังไข่นะคะ 2 ก็คือก้านเกสรเพศเมียค่ะ นี่ก็คือลักษณะของเกสรเพศเมียนะคะ ส่วนต่อไปก็คือ ยอดเกสรเพศเมียค่ะ ค่ะนี่ก็คือส่วนประกอบหลักๆของดอกนะคะ มีกลีบดอก กลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับเนื้อหาสาระที่คุณครูได้นำมาฝากกับนักเรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูก็ขอฝากนักเรียนนะคะ ทบทวนบทเรียนทำการบ้านส่งครูอย่างสม่ำเสมอนะคะ คุณครูก็ขอชื่นชมผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ที่ส่งการบ้านมาให้คุณครูอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคาบหน้านะคะ คุณครูจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไร นักเรียนอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ